เนสังสยังโส ภะคะวะ มนุสส ตา ตเว สังสยังโส โน ภะคะวะ โน ภะคะวะ ทานะอุปปารเม สา เน สังสยังโส โน ภะคะวะ เสรปารเม สัมปันโน เน สั ปารเม สัมปันโน เน สังสยังโส โน ภะคะวะเต กปริจาคปารเมสัมปันโนเน สังสยังโส โน ภะคะวะเอตปริจาคปารเมสัมปันโนเน สังสยังโส โน ภะคะวะปริยาปริจาคปารเมสัมปันโนเน สังสยังโส โน ภะคะวะปริยาปริยาคปารเมสัมปันโนเนสังสยังโส โน ภะคะวะติวิตจริยาสัมปันโนเนสังสยังโส โน ภะคะวะโลกาตจริยาสัมปันโนเน สังสยังโส โนภะคะวะยาต สยังโส โน ภะ วายมกปฏิหาริยสัมปันโน เอสังสยังโส โนภะคะวาติวิตเวชาสัมปันโน โภเพชาสัมปันโนอาสวะขยเวชาสัมปันโน สังสยังโส โกโนภะคะวาจตุเวสารชยานะสัมปันโนพุทธเตวิสารทยานะสัมปันโนอาสวะขเยวิสารทยานะสัมปันโนอนันตรยาเยวิสารทยานะสัมปันโน สังสยังโส โก โนภะคะวาจตุปฏิสัมภิทายานะสัมปันโนปะเพตกตติภานะปฏิสัมภิทายานะสัมปันโน สังสยังโส จักขุสัมปันโนอาสยโนสยญาณสัมปันโนเหติมัคคปรยาปันโน ทารสพุทธธรรมสัมปันโนอติตังเสอาปฏิอัตยานะสัมปันโนอนาคตังเส อาปฏิปันโนอิเม หิเตหิธัมเมหิสมานานักตาโสภะคะวายานะโกปังคมนญาณ นุปริวัติกายมะกมันสัมปันโนมาสัมปันโนญาณโภปังคมนญาณ นุปริวัติมโนกัมมสัมปันโนอิเมหิเตหิธัมเมหิสมานาคตา ตังนาติเวคายตา นาติอัปยาวัตมาโนนาติอัปติสัง อุเบกขาติอัตตาระเสวเตโหติพุทธธรรมาอาเจนติยาอาเจนติเยสุปสันนานังวิปากโกโหติอาเจนติเยเอเตนะสัจวัจเจนะพุทโธ วิยพุทธโรปังติมหาเต ชังมหา นุภาวังภาวะตุสัมปทา อัตโท ปิราชพันนานิอาวุธานิอเนกตาเต ยวันตานิเตตันตุอานุภาวะปสิทธิยา อายังภะคะวะโต ธัมมตายโต มา นัง คา ตัสสะ มันตา เวหารติเทตวะเนอนาถเมเตกาสะภวะติโก อามาเต สิเภกโว ติสาเปสัตตาอเวลาอภยาปจาเนกา สุขีอัตนังปริหารันโต ปจาเนกา สุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพบุคลาเวลาอภยาปจาเนกา สุขีอัตนังปริหารันเอโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังเตระนังวันเท ตวะเประนายอุปคาตังวันเทตวะนุภา
ครับใน ลำดับต่อไปก็จะเป็นธรรมวโรวัด บ้านหนองโป่งพระอธิการนิรุตนิรุตนะครับดับเทียนชัยก่อนนะครับ ดับเทียนชัยนะครับใน โอกาสนี้นะครับขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระครูอัมพวนาภิบาลหลวงปู่หนูสุวรรณโนวัดอัมพ
ทิ เมสรณังอายังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังเยนังปุราณังนวันนาติสัมภวังเวลาตเยตายติเกภวาสมิเตเกนะเปตาอเวโรนิยตาเนปันติเตรายตายังปฏิปหิตังปิสังเวรตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ กัปปะโต จะเนโตกาพยาปัตตาจะเนมายาโสกาปัตตาจะเนโสกาโหตุสัพเพติปานิโนเตตาตุสัพพายเสราราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตังโหตุกาจาตุเทวตาคาตา ยันโตโพธิยาโมเรสากยานันนันเทวาตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยเอสัพพพุทธานังอากามาโตปะโมตติสุราคันตังสุมังคลังสุวาปตังสุจิตังสุขโนสุโมโตจะสุเย พระมจาริสุเตเตเตปะตังกินาปะตังกินานิกันตวารปันตเต ปะตังกิเน
ได้แล้วบ้างแล้ว ประกอบพิธีนะครับทางด้านของ การ ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับใน วันนี้นะครับก็ ลำดับต่อไปจากการถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ ท่านที่สองนะครับนายแพทย์เอรุวัฒน์อินทองนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาโพ ท่านที่สามครับคุณประเวศเคนศรีทีมงานคุณกบบอกวินและฉินกำนันตำบลขอนแก่นท่านที่เจ็ดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจำรัสบุญตาพงศ์ และท่านที่แปด เรือเอกดวงศิษย์ป่านชั้นครับถวายพระคุณท่านนะครับ ตำรวจโท ศิวัฒน์โพธิสิงห์ขอเรียนเชิญคุณ
ต่อไป
ของ องค์ กองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลขอนแก่นนะครับขอเรียนเชิญท่านผอ.และก็คณะครับ
เรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
ท่านผู้มีเกียรติครับในช่วงนี้นะครับจะได้นิมนต์พระคุณท่านฉันภัตตาหารเพลที่กุฏิรับรองกุฏิเจ้าวาดนะครับส่วนผู้ที่จะนะครับเดี๋ยวพระเดชพระคุณท่านนะครับนะครับอ่า แต่ยกเว้นท่านแปลงร่างได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เชิญนะครับท่านที่มี คูปองนะ